กลับมาหนึ่งกับไอ้เจนนะ ไอ้พี่ชายของผมเอง นี่เราอยู่กันในเซิร์ฟอินโดซึ่งเซิร์ฟที่เน็ตไม่โคตร ping เลยหนึ่งกับ ไอ้พี่ชายนั่งของกู ไป เกมตอนแรกดีเถอะนะ โอ้ มาปุ่มแบบ โคตรปิงเลยเนี่ย เซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟอินโดเฮียปิงชิบหายเลยเนี่ย มาเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเจมาเดี๋ยว ออกมาดิ เออแตกทำไมหรอ หัวแตกอะครับ <laughs> เป็นเดิมเหมือนเดิม โอ้เจมันไก่ยังไว้เจ เอ็มไทยคือเหี้ยอะไรมึงเนี่ย นี่หรือจะเล่นเกมเตอร์ ตรงถนน ไม่อยากเล่นในโทรศัพท์เลยนะ มาเล่นในโทรศัพท์กู อุ้ยอะไร อะไรบิ๊กแดง ไป นี่มันคนไทยนะ ใช่ น่าจะเป็นโดอะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย ค้าง แหลกว่ะเหี้ย ลุ้น ตัวเล็กเลยตัวแตกแล้วน่ะ ดูค้าง เป็นไหน เอาค้างแล้ว เออ จะได้เป็นลูกซองนะรอบเนี้ย เป็นลูกซองเลย
อะไรนะ
เป็นลูกซองรอบเนี้ย
ไม่เล่นปืนอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเล่นปืนที่ยิงทีละนัดเท่านั้น
เออ เป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องไปบินจริงไหมอ่ะทีละเม็ดอ่ะ หรือเอา MP40 มาก็ได้แต่ห้ามเล่นปืนนั่นแหละมันโกง ไม่หรอก เล่นได้ปืนยิงทีนะ กูเล่นในโทรศัพท์เนาะมึงเล่นในโทรศัพท์เหมือนกันแต่โทรศัพท์กูแหลกอ่ะ แล้วกูยิงแคสเกมด้วยไงมันยิ่งแหลก คูณ2วิแหลกไอ้เหี้ยแม่งเลยตั้งวอไปติดเลย มันไม่ยอมนั่งให้วะ กดไม้ติด ปรับปุ่มแป๊บ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ลองดูดิ ได้อยู่ได้อยู่ หัว เก็บไว้น่ะ ตัว เอา เอา พันยาก่อนพันยาก่อน เจ็บ หัวแตกอะเมื่อกี้บอกเลย โอ้ยวงบีบแล้ว
ไปวงไอ้เจ้ยเอ้ย
อ่ะไอ้โง่ ไปวงเหี้ยเลยเหรอ นะ ไม่ง ยิ่ง กูยังห่วงมึงอะ ต้องหลายเม็ดไอ้เหี้ย แต่มันไม่เสียไม่ตาย เพราะว่า ยิงเสียงแต่ก็โดนหัวอยู่ หลายเม็ดเลยเหรอ เอานะ เอาเหมือนเดิมมาแหละดีแล้ว แบบใหม่แม่งกดยากชิบหายผมยิงแบบ ใหญ่ขึ้นดีกว่า แป๊บนึง ผมมีอีก ใหญ่ๆหน่อย โอเคประมาณนี้แหละ ไม่ต้องตกใจว่ากูอยู่ไหนกูอยู่นี่ไง นี่ไหนวะ ไม่โดนล็อกไม่ได้เซ็ตล็อก เดินแบบเลยน่ะ หัว นิดนึงอ่ะ เก็บมาหน้าเก็บมาหน้า อะไรอะไรอะไร ตัวหมดเลยว่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับปรุงทีหลัง ตอนนี้จะ กด นี่ไอ้ตอนนี้ก่อน
เฮ้ยกูหลอนกายแล้วเนอะกู
เออโอเคหายัง
หลอนไอ้เหี้ย
หลอนเหรอ มันอาจจะไม่เสียงมันพูดแต่ไม่ได้ยินเสียงมันพูดอยู่นะ ว่ามันอยู่ในห้องอีกฝั่งนึงคิดแม่ แป๊บนึงปรับปรุงก่อน โอเคยัดเป๋ ผมยิงให้มันน้อยๆหน่อยผมยิงอ่ะ มา อีกรอบนี้กูจะจริงแล้วมา เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว มึงไปฝั่งไหนวะเนี่ย โอเคฝั่งถนน อุ้ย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  มึงอยู่ไหนเนี่ย ขอสักหัวดิ ขอสักหัวดิขอสักหัว
เฮ้ย เหี้ยกูก็ยิงโดนหมวกนะ
เออมึงดูดิหมวกกูแตกเลย กูยังหัวแดงทาก ขอสักหัวหน่อย อย่างตึงยัดเข้ เอาไปได้เลยวะ เอาปืนนี้ไปด้วย ปืนกระบอกใหม่ไปด้วย ปืนทีนะตอนแหละ มาให้โล่งเลยมา ดูดิค้างกันละ
เฮ้ย
เนี่ย เล็งกลางหัวแล้วก็ยิงแม่งเลย อะไร43มานะ เจ๊43มาด้วย ห้ามปืนห้ามปืน ตัวไหนแล้วเว้ยมันขี้โกงไอสัตว์ ต่อให้หน่อยละกันกูสองดาว ต่อให้แกนมันหน่อยละกัน แกนพูด ไทยเริ่มเล่นไม่เซิร์ฟอินโด แต่นี้ก็เล่นเซิร์ฟอินโดอยู่ไง เดี๋ยวกับมึงอะไรไอ้หน้าตูด ว้าว ผมมึงนั่งงั้นมึงตายนะ เกี่ยวมึงเกือบหัวแตกก็ มึงตัว
เฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูหลอกอีกแล้ว
อัดตัวแหลกแม่งเลย ผมจะเล่นกับอื่นนะเพราะผมไม่ค่อยเล่นนานๆ วิ เฮ้ยพันยาก่อนไอ้หน้าตูด
เฮ้ย
วิหมวกแตก
โดนหัวไอ้เหี้ย มันโดนตัววะ
หัวแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทุกเม็ดไอ้สัตว์ทุกเม็ดไอ้สัตว์
ได้ไงวะ
ทุกเม็ดทุกเม็ด ยิงในระยะจุกไอ้สัตว์ ยิงในระยะจุก ทำไมหรอ แอคน่ารักกัน เห็นโหดเลยไม่เห็นเลยนี่ขนาด ที่มันจะกินระบบเนี่ย คุณเก่ง มึงเล่นฟีฟ่า ไปตลอดมึงกักเลยอ่ะ เอาจริงไงดีเอาจริงไงดีไม่จริงอ่ะเฮ้ยกูแหลกจังวะ ไม่กลัวมึงหรอก เก็บปืนแบบ จะตายควายกูไม่ให้ คือเล่นให้นะนี่เล่นเองนะ เพราะว่ามึงก็อยู่บ้านเดียวกับกูนี่แหละฮะ นี่ยังไม่ได้จากสายเนี่ยของจริงอ่ะ หนึ่งกันแบบดุเดือดเลย เดือด แพ้เสีย30,000ไม่เล่นฮะ เงินกูกับเงินก็เงินเหมือนกันเงินเดียวกันด้วยไอ้สัส ถ้าเกิดมึงแพ้มึงเติมเกมให้กูนะ โอ้โหเย้ ไอ้สัสเอง
ไอ้ห่านี่ได้ซองยาวกูส้นตีนแล้ว
เอาไปว่ะเอาไปหรอ มาสองพวงเหมือนเดิม ไม่ได้ซองยาวก็ได้ ไอ้ปืนซองยาวนี่มันตรงไหนอะฟังแค่ลากหัวง่ายอะเฉยๆ แต่ไอ้ยิงหัวมึงนี่กูปืนสองพวงนะเว้ย นะ มานั่งตั้งระเบิดเลย ดูท่านผู้ชมดูนะรอบนี้ผมยิงแบบปุ๊บเม็ดแน่โดนหัวแน่ นี่เขาเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะ เพื่อปืนซองยิงถึงระยะไกลทำไมวะ ปึ๊บปุ๊ย แต่ว่ากูเล่นในคอมร้านเกมนะ มึงเม็ดแน่ โทรศัพท์เฉย โอเค กูลูกอายุโอเคกูลูกอายุโอเค ยิงหัวเก่ง
แพ้แน่เลย
ถ้าเกิดมึงแพ้มึงเติมเกมให้กู55 บาท โอ๊ยกูได้30,000นี่แค่17 นาทีเองนะ แต่ไม่กูรู้กูอัดคลิปอยู่ไง เกมแพ้น้องเหรอ ฮะ สาแล้วโคตรกากเลย นี่นะ เฮ้ย บอล ติดด้วยเมื่อกี้ ทำไมเธอบินดู เนี่ยมันดีจังวะเจ นี่เนี่ย 10 50ไปนะ เนี่ยโคตรดีเลย ตลอดแต่ก่อนไม่เน็ต200-300อีกเวน กูเลื่อนหน้าจอแต่เติมเสร็จกระโดดไอ้เหี้ยมันโคตรอับปีอะ เริ่มแหลกละ หัวคุยชนะเว้ยเติมให้กู
เฮ้ยมึงอัด 2เมตรเหรอไอ้กา
เว้ยอ่ะ2 เม็ดหวานเม็ดเดียวเออ
เหี้ยเอ้ย
เม็ดเดียวไอ้โง่
เดินน้
เก่ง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 เติมให้กูเลย เติมให้กูเลยเติมให้กู55 บาท
โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายเร็วเร็วเร็ว
พ่อมึงอะไอ้ควาย
หัวน่ะ หัวหนึ่งมึงตายวงเป็นไงกูเก่ง
มันไม่เก่งอะไรหรอกไอ้เหี้ยเก่งได้แค่ลูกซองแหละมึงอ่ะดีเสิร์ตยิงกูไม่โดนเลยควาย
โดนตรงตาแรก
เล่นดิ โยนตาแรกพ่อไงเหี้ยโดนแค่นัดเอง
เออไง
กูโดนไปตั้งหลายนัดไอ้เหี้ย
จะโดนหัว จะโดนหัว กูระยะยิง กูเหมือนมึงหลอกอัดตัว <laughs> ดูเนี่ย ดูนะกูแรงบอลนั่นน่ะแรงบอลนั่นน่ะไป <laughs> แรงบอลนั่นน่ะแรงบอลนั่นน่ะ โอ้ยไก่นอ บายที่นี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบาย